สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ อยู่กับช่องร็อกกี้ที่สายจ๊วดครับผม หลังจากที่เมื่อกี้คานมาเรื่อยๆ ก็มาถึงที่อู่ซ่อมแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าแตกตรงไหน นี่ครับ โอ้ย เรียบร้อยเลย น่าจะแตกซีลนะครับ แตกซีลกระบอกข้างในนะ แล้วก็เบรกไม่อยู่เลยครับ โอ้ ดวงดีมากนะครับ คุณพระคุ้มครอง ที่แรกผมนึกว่าเป็นตัวนี้ครับ ให้ดู นึกว่าเกิดจากตัวนี้ เพราะว่าตอนที่ผมเหยียบเบรกที่แรกอะน้ำมันมันดันออกตัวนี้เลยนะ แต่มันไม่ใช่ครับ แต่พอกลับเข้าไปบอกครับ นู่นแล้วนั่น เรียบร้อยเลยครับ ล้อหน้าครับ ให้ช่างจัดการให้ครับ เป็นเดือนที่ซ่อมเยอะมากครับ อินดี้สำหรับเดือนนี้ ดูโช้คผมดิ ลูกยางแตกหมดแล้วครับ ลูกยางขาดหมดแล้ว โช้ค ช่างก็จะทำการขึ้นแม่แรงถอดล้อนะก็ถือว่ายังค้ำคูณค้ำคูณครับ ที่บ่พาก็ไปจิ้มดาก 10 ล้อ <laughs> ถือว่าค้ำคูณอยู่ครับผม 10 ล้อแฮงหลายๆซะเลยเว้ย นี่ผมว่าผมดวงดี ผมขอบคุณรถ 10 ล้อคันนั้น ไอ้หัวลากแม่ลูกนะ ทั้งๆที่ลาวแล่นเร็วได้ ลาวบ่แล่น ลาวค่อยแล่นช้าๆนะ ลาวก็แล่นมา ก็นี่ก็คิดจั่งใดบุ ปกติผมสิแซง ผมก็บ่แซง ผมก็มานำก้นลาวเรื่อยๆ เรื่อยๆ บัดนี้ก็พอแต่ฮอดข้างโรงเรียนก็เลี้ยวลงไปเนาะ ไปเทหลังหมู่บ้านจัดสรรนั่น เทเสร็จปุ๊บออกมาแค่นั้นแหละ สิหักหลบรถเขาเจ้า อ้าว มันมิ่งเข้าไปหาฮั้วเขาเจ้าพุ้นบาดนี้ เอ้า คือเป็นสิเหยียบเบรกบ่อยู่ เลยดึงเบรกมือไว้ ลงมาเบิ่ง โอ้ โอ้ ถือว่าดวงดีเติบ จังว่าดีนำครับ มื้อนี้รถน้อย รถเพิ่นบ่หลาย ซุมื้อเห็นแต่รถจอดเต็มอยู่ <laughs> นี่รถน้ำมันครับมาเปลี่ยนคลัตช์ ถามแหน่ช่าง รถหนักเฮานี่ใส่ผ้าคลัตช์นี่เฮาใส่แบบใดมันถึงสิแบบ ออกโตดีบ่กะ
เป็นทองแดงผสมนะครับ
ทองแดงผสมแม่นบ่ โอ้ย ก็สิวางสั่นของผมออกโตน่ะ มันยังมีอาการกระตุกอยู่นะ สร้างขึ้นไม้แรงเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามารอ เอ๊ะ รู้สึกว่าโช้คฝั่งนี้นี่จะทำงาน ฟ้าก็ครึ้มมากแล้วครับผมก็ยังฝนสิตกอยู่บ่เซานี่เว้ย บรรยากาศครับ อยู่ โอ้ตรงข้ามกับปั๊ม คันเทคครับ คิวรถ ทางนอกบ้านแขมครับผมนี่ บ้านแขมเจริญครับ นี่ล่ะ เอ๊ะไปกินก๋วยเตี๋ยวมานี่ รู้สึกว่า คอแหบคอแห้งซะเหลือเกินครับ อาการแบบนี้ฮู้เลยเด้นี่ ว่าเพิ่นใส่หยังหลาย <laughs> ครับ10 ล้อแท่นเตี้ยครับผม ยาง8ครับ มาแล้ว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  ไปไปไป เย็บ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  ไป <laughs> ก้อนขี้ดินเกือบถึงหัวเขาเจ้า นี่ครับโอ้ เด็กกา12 ล้อครับ จะข้ามไปซื้อน้ำครับผม ข้ามไปซื้อน้ำ คันนี้เป็นหยังน้อนี่คันนี้เห็นจอด ตะมือเช้านี่ครับเห็นเฮ็ดตะมือเช้ามื้อวาน จอดตะมื้อวานมื้อเช้าสร้างเพิ่นเฮ็ดครับ ครับจุดอันตรายครับตรงนี้ จุดอันตรายสามารถเฮ็ดให้แหนมหักได้ ตรงนี้ ห้อยรถคันใดบ่นี่ขึ้น แตก มาแล้วครับ ทีมงานสอแสงทองป้าจอย มาซื้อ เครื่องดื่ม ชาเย็นนะพี่น้อง เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่แม่ค้าให้บริการอ๋อ แม่ค้า เป็นอยู่ในห้องเป็นตาเย็นเนาะเนี่ยเนาะ
กาแฟใส่ไข่มุกไหมคะ
นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งชื่อร้านครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อเอาแล้วกัน อันนี้ครับ ชื่อร้าน AC Car นะครับ อยู่ ใกล้ๆกันครับปั๊มคานเทคบ้านแขมเจริญ นะ นี่แม่ค้าเพิ่นก็ห่อหน้าดีๆ เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันหลายครับ <laughs>
พอบ่ได้
นึกว่าย่านหน้าดำ <laughs>
โอ้ยบ่ย่านดอกหน้าดำมันเป็นเอกลักษณ์
ช่วงนี้ต้องป้องกัน โควิดครับ มัน คันตาคนกลับบ้านเฮามันก็บ่ปานใดเนาะ ลางคนก็มาแต่ทางอื่นแหน่
มา
มันคือจังพวกผมนี่มนุษย์ถ้ำเด้อผม มนุษย์ถ้ำอยู่แต่เทิงหัวเก๋งรถบ่ไปไส ค่ำมาก็นอนอยู่กับแมคโคร ตื่นเช้ามาก็อยู่แต่ในหัวเก๋งรถ ประเภทว่ากักตัวนี่อายพวกขับรถดำนะ <laughs> พวกกักตัวนี่ โอ้สายแบกครับ ไปแล้ว ต้องใส่เกียร์ต่ำขึ้นครับตรงนี้เป็นเนินสูงครับผม ตัวนี้จะเป็น หินบดครับเอาไปอัดทางดำ ส่วนมาก10 ล้อส่วนนี้นี่แต่แทนเตี้ยเอ้า เครื่องเจ้าวันไปเมื่อละบ่นั่น เออ โอ้ย ไปแล้วนั่นแหวน ไปแล้วขันบ่แหวนไปก็เติมน้ำมันผิดมีสองอย่าง ขันควนปานนั้น <laughs> คือเจ้าพ่นยาคาโควิดบ่ แล้วพ่นยาคาเชื้อตัวนั้นน่ะ โอ้
ยาฆ่าเชื้อชนิดดีแฮะ
เออเราพ่นยาโควิดเท่าไหร่ครับ
19 บาทค่ะ
เอา19 บาท สิ20ก็บ่20เนาะ
พิเศษให้ลูกค้า
ขอบคุณครับนี่ครับ ผู้ใด
คืนทุนให้ลูกค้า
ครับผม ผู้ใดสนใจอยากมาใช้บริการมาซื้อกินกันมาเด้อ ปัก เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี่
ตรงนี้ ตั้งอยู่ที่บ้านแขมค่ะ
เออใกล้ๆปั๊มติดกับปั๊มเนาะ ติดกับปั๊ม คันเทคครับ นี่ล่ะแม่ค้าเพิ่นสองคนอยู่นี่ล่ะมาใช้บริการได้พี่น้อง
อย่าว่าสองค่ะ คนกระเทย
คนกระเทินสิว่างได้สั่นคนเครื่องบ่
มาแน่บ่มาแน่
บ่ โอ้นี่ครับผม โสดบ่โสดบ่ฮู้เด้อมาถามเอาหมู่เจ้า ผมถามบ่ได้เพราะว่าผมมี นักสืบอยู่ <laughs> เพราะนักสืบผมสินั่งเบิ่งกล้องอยู่ตลอดนะเบิ่ง YouTube อยู่ตลอดนะครับ แซวเล่นแซวหัวได้อยู่ครับ
มาจากช่องไหนคะ
นี่ครับ ผู้ใดอยาก มาลองชิมก็ มาใส่บริการนะครับนี่แก้วละ19 บาทครับ ให้ไป20 บาทเพิ่นกระท่อนให้คือเก่าบาทหนึ่ง นี่ครับผม โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนอนี่ฮะ R15 บ่แม่นบ่พี่ อันนี้เขาเอิ้นรุ่น R15 เลยเนาะ สายหมอบครับสายหมอบบิ๊กไบค์ฮะตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวจะ พาข้ามไปเบิ่งเจ้าอินดี้ครับ ว่า ถอดออกมาแล้ว สิเป็นลักษณะจังใดครับ ความเสียหาย สายหอน ถนนเส้นนี้อันตรายครับรถหลายแฮง ต้องระมัดระวัง ครับจะข้ามถนนก็มองซ้ายมองขวา ครับอันตราย อันนี้ น่าจะ กำลังขึ้นแม่แรงถอดล้อครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ช่างถอด ออกมาแล้วเนาะค่อยจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ ช่างกำลังถอดกันเลยครับ บ๊ายบายครับผม